ฮึดสู้ทำการบ้านหนักกลัวเป็นตัวถ่วงเปิดบ้านปูเป้ เกศรินทร์ออร่าพุ่งสวยขึ้นทันตาได้ชื่อเป็นลูกรักผู้จัดดังปูเป้ เกศรินทร์น้อยพึ่งนักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดช่องเจ็ดเกิดที่จังหวัดสุรินทร์เธอจะมีอายุ ยี่สิบสอง ปีปูเป้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากการแสดงในละครพื้นบ้านเรื่องสังทองในบทบาทพระธิดารจนาประกบคู่ม่อนสุรศักดิ์เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กจากการประกวดบนเวทียังโมเดล สองพันสิบสาม โดยปูเป้ผ่านเข้าถึงรอบ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายต่อมาเธอก็ได้มาแสดงในละครเรื่องลูกระนาดรับบทชบาวัยเด็กในขณะนั้นปูเป้มีอายุเพียง แปด ปีและอีก สอง ปีต่อมาเธอได้ร่วมแสดงในละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอได้เข้าร่วมการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์หลังจากการประกวดปูเป้ได้รับโอกาสจากไพรัตน์สังวริบุตรผู้จัดและผู้กำกับละครโทรทัศน์ให้เธอมาแสดงละครในช่องจะทิงจาผ่านประสบการณ์การแสดงมากี่ปีแล้วปูเป้ประมาณ ห้าถึงหก ปีค่ะก็อยู่กับช่องเจ็ดมาตั้งแต่แรกและอยากอยู่ไปนานๆอยู่ไปเรื่อยๆทุกๆผลงานที่ได้รับมอบหมายมาก็จะทำให้ดีที่สุดจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อคุณภาพของงานและอยากให้คนดูทุกคนได้เห็นปูเป้ไปตลอดได้ดูละครเรื่องที่ปูเป้เล่นค่ะสเตตัสหัวใจเป็นไงบ้างปูเป้ตอนนี้โสดค่ะแต่ก็มีคนเข้ามาบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะต้องมีแฟนจะต้องคบใครจริงจังเพราะปูเป้ทำงานเจ็ดวันเลยไม่มีเวลาจะสานสัมพันธ์กับใครแต่ว่าถ้าคุยแล้วเป็นเพื่อนพี่น้องหรือคนสนิทก็คุยได้ค่ะอัปเดตเรื่องเรียนหน่อยปูเป้ช่วงนี้เรียนออนไลน์ค่ะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะก็ใกล้จบแล้วถ้าทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้คงไม่เกินปีหน้าจบค่ะพอจบปุ๊บตั้งใจว่าจะลุยงานให้เต็มที่ก่อนตอนนี้ยังรักสนุกมีความสุขที่ได้เล่นละครอยู่ค่ะส่วนเรื่องเรียนต่อโทคือที่ผ่านมารู้สึกว่าทั้งงานและเรียนมาพร้อมๆกันอาจจะทำงานสัก หนึ่งถึงสอง ปีแล้วค่อยเรียนต่อโทค่ะและยังบอกอีกว่าโดยบอกว่ากลัวเป็นตัวถ่วงบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์พระเอกของเรื่องแต่ไม่เกรงไม่เขินที่ต้องเล่นบทเลิฟซีนพูดถึงพี่บิ๊กเอ็มเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักดีกับปูเป้ด้วยใส่ใจในการแสดงเวลาเล่นร่วมกันมันคลิกกันมากๆพี่บิ๊กเอ็มก็จะออกความคิดของเขาว่าแบบนี้แบบนี้